ชีวิตนี้เป็นของคุณ คุณเลือกได้ว่าอยากจะให้อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ เรากำหนดชีวิตของเราเองได้ทุกวินาที ผ่านความคิดและความเชื่อ ความมุ่งมั่นคาดหวังของตัวเราเอง เชื่อไหมครับว่าจิตใจของเรามีพลังมหาศาล พลังของจิตที่แข็งแกร่งนั้น จะช่วยคุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการ และเรื่องที่น่ายินดีก็คือ คุณสามารถฝึกจิตใจของตัวเอง เพื่อบันดาลสิ่งที่คุณต้องการได้ และหลีกเลี่ยงสิ่งที่คุณไม่ต้องการได้ และคุณสามารถเรียนรู้วิธีจัดการกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น และบรรเทาความสูญเสียได้ และนี่คือความลับที่คน 1% เขาโชคดีตลอดจากวิธีคิดแบบนี้ครับ ข้อ 1 ความสุขของชีวิตคุณมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง คนอื่นไม่เกี่ยว เพียงแค่คุณฝึกฝนอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ คุณก็ไม่จำเป็นต้องหวังลมๆแล้งๆว่าจะมีความสุข ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1อีกต่อไป คุณสามารถเริ่มทำสิ่งเล็กๆ ที่เปลี่ยนไปจากเดิมอย่างสม่ำเสมอ แล้วในที่สุดผลลัพธ์ก็จะปรากฏ คุณจะต้องเริ่มลงมือทำให้ได้ซะก่อน จากนั้นก็ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสร้างอุปนิสัยจนกลายเป็นกิจวัตรใหม่ให้กับตัวคุณเอง ข้อ 2 คุณจะต้องเขียนเรื่องราวความสำเร็จในชีวิตของตัวคุณเอง จงใจสร้างว่าสิ่งใดจะต้องเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ การงาน หรือว่าความสัมพันธ์ จะเป็นความสงบ การท่องเที่ยว การให้ อะไรก็ตามที่คุณต้องการ จงชัดเจนไปเลยว่าคุณต้องการอะไร และพร้อมที่จะยืนหยัดและสู้อย่างถึงที่สุด เพื่อให้ได้มันมา คนที่เขาโชคดีเนี่ยเกิดจากการที่เขาเนี่ยจงใจสร้าง ไม่ใช่ว่าปล่อยให้โชคชะตาเนี่ยมันเกิดขึ้น ข้อ 3 สิ่งใดที่ดึงเราให้ลุกขึ้นจากเตียงนอนครับ มันคือวินัยหรือเปล่า หรือว่าความมุ่งมั่น ความมุ่งมั่นทำให้เราเนี่ยเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่าง ส่วนวินัยจะทำให้เราเนี่ยทำสิ่งนั้นต่อไปได้เรื่อยๆ ถ้าวันนี้คุณเริ่มทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้ ก็จงทำสิ่งเล็กๆในวิถีทางที่ยิ่งใหญ่ และมันจะเรียกว่าเป็นวินัยเช่นเดียวกัน เมื่อคุณเนี่ยกล่าวอะไรไว้ว่าคุณต้องการอะไร เช่น ด้านสุขภาพ ด้านการเงินของคุณ คุณอยากจะมีสุขภาพที่ดี มีการเงินที่มากๆนะครับ คุณจะทำตามที่พูดไว้ได้หรือเปล่า และจะทำต่อไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณเดินทางเข้าใกล้เป้าหมาย ท่ามกลางปัญหาที่กีดขวางอยู่ การมีวินัยในตัวเองก็คือ การที่คุณเนี่ยทำสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำ โดยไม่สนว่าคุณจะอยู่ในอารมณ์ที่อยากทำหรือไม่ก็ตาม วินัยก็คือวินัยก็คือต้องทำ ไม่ใช่ว่าวันเนี้ยฉันหงุดหงิด ฉันไม่พอใจ ฉันไม่มีอารมณ์ ฉันไม่ทำหรอก แบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า 90% คนส่วนใหญ่มักจะทำทุกอย่างตามอารมณ์ ถ้าคุณฝึกจนเป็นคนที่มีวินัยในตัวเองแล้ว คุณก็จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จในชีวิตได้ แต่ถ้าคุณค้นพบว่าตัวเองเนี่ยยังไม่ค่อยมีวินัย เรื่องแบบนี้ก็ฝึกกันได้ เริ่มจากกิจกรรมเล็กๆก่อนก็ได้ครับ เช่น ตื่นเช้าขึ้นมาออกกำลังกายสัก 5 นาทีก็ได้ ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยพูดคำว่าขอบคุณก็ได้ คำว่าวินัยเนี่ยคุณจะต้องยึดมั่นและรักษาคำพูดของตัวเอง เพราะว่าหากคุณเนี่ยเป็นคนไม่รักษาคำพูดตัวเอง สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตมีแต่เรื่องที่คุณเนี่ยคาดคะเนไม่ได้ ถ้าคุณมีวินัยคุณยังเป็นคนที่มั่นใจว่าโชคดีจะเกิดขึ้นกับคุณครับ ข้อ 4 ความมุ่งมั่นเป็นทางเลือกที่คุณจำเป็นต้องเลือกและต้องเลือกมาเลยทีเดียว เมื่อคุณต้องการอะไรสักอย่างกับชีวิต คุณจะต้องมีความมุ่งมั่น ถ้าคุณมีความมุ่งมั่นต่ำ เอะอะอะไรก็ทำไม่ได้ ปฏิเสธ ยากไปซะหมด ดังนั้นถ้าตั้งใจจะทำอะไรแล้ว จะต้องมีความมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งนั้นให้จงได้ ให้ความสำคัญ โฟกัส อุทิศตัวเอง อุทิศเวลา และคุณค่าของคุณให้กับสิ่งนั้นในระดับที่คู่ควร จงรู้เอาไว้ว่าผลลัพธ์ของการขาดความมุ่งมั่นนั้น จะส่งผลอะไรต่อชีวิตของคุณ คนที่เขาโชคดีเขามีความมุ่งมั่นตลอดเวลา ข้อ 5 คนที่เขาโชคดีตลอดเขารับผิดชอบชีวิตของตัวเองอย่างเต็มที่ 100% คนเดียวที่จะรับผิดชอบชีวิตคุณได้ไม่ใช่ใครนะครับ ไม่ใช่เจ้านาย ไม่ใช่พ่อแม่ ไม่ใช่ลูกค้า ไม่ใช่เศรษฐกิจ แต่มันคือตัวคุณเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจะเรียกตัวเองว่าฉันมีความรับผิดชอบ นั่นก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเนี่ยเลิกโทษคนอื่น เลิกโทษตัวเอง เลิกโทษทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิต เมื่อนั้นมุมมองทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไป การรับผิดชอบก็จะเกิดขึ้น ไม่มีใครถูก ไม่มีใครผิด ไม่มีใครเนี่ยมาทำอะไรทั้งนั้น มีเพียงแค่บทเรียนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณมัวแต่โทษใครก็ตาม โทษสิ่งอื่น ไม่มีทางที่ชีวิตของคุณจะดีขึ้นได้เลยครับ เพราะว่าการกล่าวโทษเนี่ยทำให้คุณเสียเวลา แต่การรับผิดชอบทำให้คุณเนี่ยพุ่งไปข้างหน้า ความโชคดีเกิดขึ้นได้จากคนที่รับผิดชอบ ข้อ 6 คนที่เป็นเหยื่อมักจะพูดเสมอว่าสิ่งไม่ดีทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉันเป็นเพราะว่าคนอื่น ฉันเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำ ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาที่เกิดขึ้นเลย แล้วคุณจะเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาได้อย่างไร ถ้าปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากปัจจัยภายนอก การแก้ปัญหาจะต้องรอคอยปัจจัยภายนอกอย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าคุณมาทำงานสายแล้วก็มัวแต่โทษว่าเป็นเพราะว่ารถติดค่ะ แสดงว่าชาตินี้คุณไม่มีทางมาทำงานตรงเวลาได้เลยหรือเปล่า เพราะว่าอยู่ดีๆปัญหารถติดก็คงไม่หายไป ราวปาฏิหาริย์แน่นอนครับ การจราจรบ้านเรานะก็เป็นแบบนี้อยู่ทุกวัน และคุณก็จะเดินทางเนี่ยมาทำงานสายตลอดเวลา แต่ถ้าคุณคิดแก้ปัญหาด้วยมุมมองของตัวละครหลักว่าคุณเนี่ยคือผู้เลือก คุณก็แค่ออกจากบ้านให้เร็วขึ้น เห็นไหมครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง คนที่โชคดีเนี่ยเขาจงใจสร้างว่าเขาจะไปก่อนเวลา ข้อ 7 ถ้าคุณไม่ยอมรับการถูกควบคุมจากสิ่งเร้าสิ่งแวดล้อม และปัจจัยภายนอกที่พยายามควบคุมคุณอยู่ตลอดเวลา คุณก็จะมีอิสระในการเลือกพฤติกรรมของตัวเองว่า คุณจะเผชิญหน้ากับปัญหาเหล่านั้นได้อย่างไร คนที่ชอบมองว่าตัวเองเป็นเหยื่อจะมีกรอบความคิดที่ว่าทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ คนที่ชอบคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อของโชคชะตา เวลาที่พวกเขาเจอกับปัญหา หรือว่าตกอยู่ในสถานการณ์อะไรก็ตาม ก็มักจะโทษคนอื่น และกล่าวโทษปัจจัยภายนอกเสมอ นอกจากนี้ก็ยังเป็นคนที่มักเอาสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในอดีต มาตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างในปัจจุบัน และฝากความหวังไว้กับอนาคต มัวแต่ภาวนาว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ข้อ 8 ทุกครั้งที่คุณตัดสินใจ จักรวาลได้จัดสรรให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นกับคุณแล้ว คุณอาจจะคงเคยได้ยินมาแล้วครับว่า ชีวิตของคนเรานั้นเป็นผลมาจากการตัดสินใจของเราเอง คุณรู้สึกอย่างไรครับ กับประโยคที่เพิ่งพูดไป นับจากนี้คุณจะต้องรู้เอาไว้ว่า สิ่งที่มีอำนาจต่อการดำเนินชีวิต และคุณภาพชีวิตของคุณก็คือการตัดสินใจครับ ทุกการตัดสินใจและทุกทางเลือกของคุณ มีอิทธิพลต่อชีวิตมาก จงเลือกให้ดี สิ่งที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้ล้วนมาจากการสร้างทางเลือกและการตัดสินใจของคุณเองในอดีต ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว ทางเลือกมีผลลัพธ์ของมันเอง ดังนั้นจะดีกว่าไหมครับ ถ้าทางเลือกที่ดีกว่า ก็คือคุณกำหนดความคิดและความรู้สึกได้แบบจงใจสร้าง สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการตัดสินใจครับ จะตัดสินใจถูกหรือผิดเนี่ยยังเป็นเรื่องรองลงไป เมื่อตัดสินใจอะไรสักอย่างในไม่ช้า คุณจะทราบถึงผลลัพธ์ ซึ่งไม่ว่าจะดีหรือว่าร้ายนะครับ มันจะช่วยคุณก้าวไปข้างหน้าเมื่อตัดสินใจแล้วก็แค่รับผิดชอบ ทัศนคติของคุณบวกกับการตัดสินใจของคุณจะเท่ากับคุณภาพชีวิตของคุณ ข้อ 9 ระหว่างสิ่งเร้าและการตอบสนอง มีเสี้ยวเวลาเล็กๆ ที่คุณจะมีอิสระในการเลือกการตอบสนองของตัวเอง นั่นหมายความว่า แม้คุณจะควบคุมปัจจัยภายนอก และสถานการณ์ต่างๆที่รายล้อมตัวคุณอยู่ไม่ได้ แต่คุณก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจเลือกการตอบสนองในแบบที่คุณเลือก เลือกวิธีเผชิญหน้ากับปัจจัยภายนอกเหล่านั้น ซึ่งการตัดสินใจนั้นจะส่งผลกระทบที่สำคัญต่อชีวิตคุณในภายหลังแน่นอน สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด เสียใจ ไม่ได้มาจากปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเรานะครับ แต่ความเจ็บปวดนั้นมาจากวิธีการที่เราตอบสนองต่อปัญหานั้นมากกว่า ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เราจะตอบสนองต่อปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไร ซึ่งนั่นก็คือทางเลือกของคนที่เขาคิดว่าตัวเองโชคดีนั่นเอง ข้อ 10 จักรวาลคือการเปลี่ยนแปลง ชีวิตของเราก็เปลี่ยนแปลงไปตามความคิดของเราเช่นเดียวกัน ตัวคุณในวันนี้มาจากความคิดเก่าของคุณที่พามา และวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับความคิดของคุณอีกเช่นกันว่าจะพาไปทิศทางไหน เพราะฉะนั้นจงเลือกความคิดของตัวคุณเอง ถ้าคุณเองต้องการปรับปรุงชีวิตให้ดีขึ้น สิ่งแรกที่ควรทำก็คือปรับปรุงความคิดของตัวเองครับ ความคิดของคุณเนี่ยจะทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นจริง ดังนั้นคุณจะต้องควบคุมความคิดให้ได้ ถ้าคุณควบคุมความคิดได้ก็เท่ากับว่า คุณควบคุมชีวิตและโชคชะตาให้อยู่ในมือของคุณได้ ดังนั้นคุณต้องเฝ้าคอยสังเกตการความคิดและถามตัวเองในใจว่าตอนนี้ฉันกำลังคิดอะไรอยู่ ฉันกำลังรู้สึกอย่างไร เพราะฉะนั้นจงเป็นคนคิดบวก คนที่คิดบวกเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่เพ้อฝันนะครับ คนที่เพ้อฝันเป็นคนที่มีความคิดที่จะใช้ชีวิตตัวเองอยู่อย่างสบาย ไม่ต้องเจอกับอะไรก็ตาม แต่คนที่เขาคิดบวกเขาจะเข้าใจว่าชีวิตต้องมีปัญหาเป็นเรื่องธรรมดา แต่ปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่นั้นเป็นโอกาสให้พวกเขาได้เติบโตขึ้น ได้เรียนรู้อะไรมากขึ้น คนที่คิดบวกเนี่ยเป็นคนที่มองโลกตามความเป็นจริง ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อจะได้ลงมือทำอย่างดีที่สุด และจงอย่าให้ความคิดของตัวคุณเองครอบงำตัวเอง คุณจะต้องเป็นคนสั่งการความคิด ที่สำคัญต้องควบคุมความคิดให้มีคุณภาพด้วย คุณจะต้องคอยฝึกฝนและบอกกับตัวเองเสมอว่า คุณจะต้องคิดในเชิงบวก คิดในทางดี คิดในทางสร้างสรรค์ ไม่ใช่ว่าปล่อยให้ความคิดเนี่ยมันสร้างคุณ ความคิดเนี่ยเป็นศูนย์รวมของพลังครับทำให้เกิดอารมณ์ได้หลากหลาย และสามารถบ่มเพาะพฤติกรรมคุณได้ ซึ่งกระตุ้นให้คุณเนี่ยลงมือทำสิ่งต่างๆ สุดท้ายชีวิตของคุณจะต้องเผชิญกับผลลัพธ์จากสิ่งที่คุณทำเหล่านั้น ความคิดกำหนดอารมณ์ อารมณ์กำหนดพฤติกรรม พฤติกรรมกำหนดการกระทำ และการกระทำเท่านั้นที่จะบอกว่าตัวคุณจะกลายเป็นคนโชคดีหรือเปล่า ข้อ 11 จัดบ้านของคุณให้สะอาดซะบ้าง สะสางตู้เสื้อผ้าของคุณซะบ้าง อะไรที่เป็นของเก่ารกรุงรัง ให้เอามันออกไป อยากจะเป็นคนโชคดีต้องมีที่ว่างของความโชคดีด้วยนะครับ ข้อ 12 จงกำจัดสิ่งน่ารำคาญใจให้หมดสิ้นไป ไม่ว่าจะเป็นผู้คน สภาพแวดล้อมต่างๆ ที่มันรบกวนจิตใจของคุณ เมื่อคุณกำจัดสิ่งน่ารำคาญออกไป พลังงานของคุณจะดีมากๆครับ คนที่เขาโชคดีเขารู้ว่าจะต้องทำอะไรเพื่อสนับสนุนตัวเขา และจะต้องตัดอะไรออกไป เพื่อช่วยให้ตัวเขาก้าวไปสู่สิ่งที่พวกเขาต้องการได้เร็วมากขึ้น 13 การใช้เวลา1ชั่วโมงที่สำคัญที่สุดของวัน สามารถทำให้คุณเป็นคนโชคดีได้ สมมติว่าผ่านไป3ปี มี1คนอ่านหนังสือ เข้าสัมมนาพัฒนาตัวเองและลงมือทำ ใน3ปีมีอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้ทำอะไรเลย มีแต่เที่ยวเล่นสนุกไปวันๆ และผลาญเงินไปวันๆ คำถามคือใครครับที่จะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเริ่มจาก1ชั่วโมงต่อวันนะครับ อ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ เข้าสัมมนาพัฒนาตัวเอง เรียนคอร์สออนไลน์ หรือว่าทบทวนความรู้ของคุณ เพื่อทำให้คุณเนี่ยได้มีประสบการณ์ที่ดี เกี่ยวกับสิ่งที่คุณอยากจะทำในวงการของคุณ 14 คนที่เขาโชคดีเนี่ย บางคนอาจจะเรียกว่าเป็นเพราะว่าโชคชะตา แต่จริงๆแล้วพวกเขามีมาตรฐานในการใช้ชีวิต พวกเขามีกฎที่ใช้กับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นกฎของชีวิตส่วนตัว กฎในการทำงาน เช่น เราไม่คบกับคนที่คิดลบ อันนี้เป็นต้น ก็อาจจะเป็นกฎสำคัญ หรือว่าคุณจะไม่นั่งติฉินนินทา ไม่นั่งวิพากษ์วิจารณ์ ก็อาจจะเป็นมาตรฐานหรือว่ากฎสำคัญสำหรับคุณ และสำหรับตัวคุณเองแล้ว กฎของคุณคืออะไรครับ 15 คนที่เขาโชคดีมากขึ้น มากขึ้น มาจากการที่พวกเขารู้คุณค่าของความสำเร็จเล็กๆในแต่ละวัน พวกเขาเนี่ยหมั่นฉลองชัยชนะให้กับตัวเองบ่อยๆ ชื่นชม กินอาหารอร่อย หรือว่าทำอะไรก็ได้ที่ทำให้พวกเขาเนี่ยมีความสุข มันเป็นการให้รางวัลกับตัวเองครับ การเฉลิมฉลองชัยชนะจะทำให้คุณเนี่ยได้มากขึ้น มากขึ้น มากกว่าสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ซะอีก และคุณก็จะมีความสุขณขณะนั้นเลย